คลิปนี้จะพามาดูการนับโบเขานะครับ อันนี้จะเห็นว่า โอ้ในช่วง 10 เมตรแรกเนี่ยนะครับ นี่ตอกลงเร็วมาก เมื่อกี้ลงไป 10 แล้วนะ อันนี้เป็น 10 ที่ 2 นะก็ลงไป ตอนนี้ก็น่าจะได้ 12 เมตร ถ้าครึ่งเสานี้ก็เหลือประมาณ 15 เมตร จะเห็นว่าตอกลงเร็วมาก นะเพราะว่าดินมันอ่อนนะในช่วง 10-15 เมตร ในช่วงเข็มแรกนะที่ตอกลงไปเนี่ยโอ้โห ประมาณไม่ถึง 5 นาทีลงไปมิดแล้ว อันนี้ก็เทียบกับเข็มแรกก็ดูช้ากว่านะครับ ประมาณ 2 เท่า ปกติเข็มแรกนะ5 นาทีหมดไปแล้ว ตอนนี้เข็ม 2 นี่ น่าจะเลยนะ เดี๋ยวเป็นโอกาสดีเราจะมาดูตอนที่เขา จะสุดหัวเข็ม เขาจะเริ่มนับโบเขา ไอ้ตรงเห็นเส้นไหมครับเนี่ย เส้นนะคือ1 ฟุต 1 ฟุตที่เขาทำ mark ไว้นะ30 เซน อันนี้ก็จะใช้เพื่อประโยชน์ในการ นับโบเขานะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงหรอกอีกเยอะนะอีกประมาณนั่นแหละ สุดเสานั่นแหละ จะเห็นว่าเริ่ม ตอนนี้ก็ลงไปประมาณ15 เมตร จะเห็นว่าไม่ค่อยลงแล้ว ถ้าจากประสบการณ์เมื่อ บริเวณเนี้ยก็ลงไปได้18 เมตรเจอดิน แข็ง ดินเหนียวดินแข็งแล้ว จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเริ่มแล้วเหลืออีก3 เมตรนะก็18 เมตร แต่ว่าไม่ค่อยลงแล้ว ตอนนี้ ความลึกที่ลงไปน่าจะประมาณ ถ้านับจากผิวดินนี้นะ มันมีผิวดินข้างล่างอีกนะครับ มันสูงกว่าผิวดิน ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยประมาณ1 เมตรครึ่ง นี่เริ่มช้าเริ่มช้า แต่ไม่แน่บางจุดบางอะไรอ่ะมันก็มีใต้ดินมันอาจจะมีเนิน ข้างใต้ดินนะ ก็เลยเผื่อไว้ก่อน จะสังเกตว่าเขาจะทำ mark ไว้ ตรงนั้นนะครับ ฟุตหนึ่ง แปลว่าตอนนี้ก็ลงไปน่าจะเหลือแค่ 2-3 เมตรนะ2 เมตรครึ่ง ตอนนี้เหลือ